ฮะอิหยังป๊อบเนี่ยมึงไปเสริมดั้งมาเตี้ย
นี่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 อย่ามาหล่อแหละ
เอ้ารอเลียหยังนี่แม่มึงเอาหยังไปติดดังเนี่ย
นี่นี่
เอ้ยไปลักเสริมดังมาแต่ตอนไหนวะเนี่ย
อย่ามายากน้ำข่อยอย่ามายากน้ำข่อย
ใส่มึงดู ฮะ ใส่มึงดูใส่มึงดู
นี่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 
ใส่มาจับมึงดูมาจับมึงดู
โอ้ยบอกว่าอย่ามายากน้ำข่อยเว้ย
มึงเอาปิดไว้ให้ยังดูนี่
ปิดไว้ซื่อๆนี่ล่ะมันบ่ทันหายอยู่ดังยังดำอยู่นี่นี่นี่เอามือนี่
เบิ่งดู
นี่นี่อย่ามาจับบ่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 อย่าออกอายคนนี้
ขอเบิ่งจักบึดแหน่
ยังว่าอย่าเฮ็ดแล้วออกคนสิเห็นห้วยโอ้บ่ใหญ่ห่านี่แม่
ใส่มึงดูใส่
โอ้ย
เฮ้ย โอ้
มันก็สูงแต่เนาะ ข่อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าปอบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์นะมันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้ละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
นี่ก็อัปเดตจมูกนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ดูสินี่ เห็นไหมมันเป็นคราบไงทุกคน ตอนนี้คราบมันหลุดแล้ว แล้วก็เช็ดออกทุกวัน อันนี้ก็สีดำก็หายไปแล้วเห็นไหมเนี่ย ไม่มีดำละไม่มีดำดำละจมูกจะหายแล้วเว้ยเฮ้ยอยากอยู่เฉยๆดิ เออเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ เออ อัปเดตให้ดู ถ่ายใกล้ๆอาจจะมองเห็นดำๆแต่ถ้าสังเกตดีๆมัน โยกให้ยังดูเนี่ยโอ้บักนี่ไหมเอ๊ะ เนี่ย นี่ เริ่มดีขึ้นแล้ว นี่ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย จมูกซุปตาจะมาเปื้อนไม่ได้นะ